อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อืม อืมโอ้โหยอดหายหมดเลย ยอดหายหมดเลย โอ้ยกินเสร็จ เข้าถ้ำดีกว่า จะรู้สึก ไอ้ จะถอนโคนเลยเหรอหยุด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 ไม่เล่นนะ ไม่เล่นนะ แต่ก็เผลอเป็นไม่ได้นะคะนี่ รื้อกระถางเลยค่ะ เนี่ยสองส้มเนี่ยเผลอไม่ได้รื้อกระถางเลย โอ้โห กินได้อร่อยเลยยับ โอ้ย โอ้โห เงียบ อือหือ อือหือ อืมยอดไปหมดแล้วโอ้โห นี่ยอดยอด ดูฟินมากเลยนะครับ ฟินมากเลยเนาะ อ่ะกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย อืม อืม มีพลังงานแอบแฝง มีพลังงานแอบแฝง ตาอี มีตา ไม่อยากออกเลยเหรอลูก อะไม่อยากออกเลยเหรออะ ทำไมไม่อยากออกอ่ะ ไปรับพี่มา อะ ว้าย โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับตอนเย็น ว้าว ว้าว ครับ ไงฟินไหมกินหญ้า ฟินเลย ใหญ่ไหม อะใหญ่ไหม ใหญ่ไหม อะ ใหญ่ไหม เด็กๆชอบนะคะ ความ สนุกสนานความเป็นอยู่ มาให้ดูจ้ะ มีหญ้ามาฝากวันนี้ ก็จะให้ซื้อให้กิน นานๆอาทิตย์หนึ่งนะคะได้หญ้ามาก็จะซื้อให้กิน เป็นอาทิตย์เอานะคะ อืม ปั๊มดังแสดงว่าพี่อาบน้ำแน่เลย น้อง ยอดหายหมดเลย ยอดหายหมดเลย ทั้งกินทั้งเล่นเนี่ย ไอ้สองช่องนี่ตัวแสบมาก ตัวแสบเลย ตัวแสบเลย อืมอืม อืม เข้าไป ตั้ง ไปดูดิเร็ว เร็ว เร็ว อืมยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> ไม่ยอมมา <laughs> กลัวได้อยู่กลัวโดนขังไอ้ตัวนั้นนะกลัวไม่อยากอยู่เพราะว่าเขาติด เขาติดบ้านแล้วนะคะ ชอบนอนกับคนตัวนั้นน่ะ มีตังชอบนอนกับ ชอบนอนกับป๊าป๊าชอบนอนกับลุงค่ะ เห็นลุงมานี่เดินขึ้นค่อมตัวเลยนอนเลยค่ะ อยากเป็นลูกรักใช่ไหม นี่มานี่ สองส้มนี่ครับผมกินน้ำกินน้ำ นะกินน้ำนี่ก็จะให้กินน้ำกองนะคะ ให้กินน้ำกอง ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ ดูอะไรเอ่ย อร่อยจัง เอ๊ะ อร่อยจัง อร่อยจัง เอ๊ะ เกลียดละ แป๊บเดียวเกลียดแล้ว ฟินละ ฟินละ หลุมใส่แป๊บเดียว <laughs> ยอดหายเลยค่ะ พอกินยอดหมดแล้วก็จะไปแล้วค่ะ ใช่ไหม ไม่กินอย่างอื่นเลยค่ะ กินบ้างนะคะ กินบ้างนะครับ กระโดดให้ดูหน่อยเร็ว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูหน่อยเร็ว เดี๋ยว กระโดด ปุ๊บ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  เย็นมาก็จะเปิดไฟให้ค่ะ ไปแล้ว พี่เข้าไปแล้ว พี่ไปแล้ว อืม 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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม แข็งแรงเกินนะครับ แข็งแรงเกินนะครับ เอาอีก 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 โอ้ เอาอีก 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 ปั๊บ อืม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ซื้อ หญ้าแมวมาฝากนะคะ ก็ถ่ายคลิปให้ พี่น้องทุกท่านได้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ น้องสี่ขาทั้งสี่ตัวด้วยนะคะ แมวบ้านหรรษามีตังนับตังถุงเงินถุงทองค่ะสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาดูนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทำอะไรก็ขอให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด็กๆ